ราคาน้ำตาลวันนี้ตลาดล่วงหน้ายุโรปทิศทางที่ดีมีความหวังสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับเช้าของวันนี้มาพบกับท่านผู้ชมกับสภาพอากาศที่สดใสนะครับที่ฝนตกโปรยปลายเมื่อคืนนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับหากฝนตก มีพื้นที่ไหนที่ฝนตกนะครับพยากรณ์อากาศตอนนี้ก็ พายุเริ่มเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่จะได้ใส่ปุ๋ยบำรุง อ้อยของพี่น้องนะครับให้ยืดป้องได้ยาวนะครับผลผลิตจะได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าดูจากสภาพราคานะครับ ราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าหากเราบำรุงอ้อยดีๆนะครับ มีผลผลิตมากนะครับเราก็จะได้กำไรเพิ่มมากขึ้นสำหรับในปีนี้จะได้ไม่ประสบพบกับ สภาวะที่ขาดทุนเหมือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นถือว่าเป็นทิศทางที่ดีอยู่นะครับในช่วงนี้สัปดาห์นี้ และตอนนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นราคาน้ำตาลในตลาดซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าของ ยุโรปนะครับถือว่าเป็นตลาดหลักเลยทีเดียวนะครับ ใน การส่งมอบน้ำตาลล่วงหน้าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประจำเดือนตุลาคม 2564 นะครับ ก็ราคาน้ำตาลทำสถิติอยู่ที่ 483.70 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันถือว่าเป็นราคาที่ดีทิศทางที่ดี ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมานั้นนะครับราคา น้ำตาล ของตลาดซื้อขายล่วงหน้าจะอยู่ที่ 450 นะครับไม่ถึง 460 เหรียญ ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับแต่สำหรับในปีนี้นะครับ การซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้านั้น แตะอยู่ที่ 500 เหรียญเลยทีเดียวนะครับซึ่งในรอบเดือนตุลาคม 2564 นั้น 483.70 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับก็ถือว่าเป็น ราคาที่ น่ายินดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคานี้เพราะว่าเป็นช่วงที่จะได้คำนวณราคาอ้อยขั้นต้นประจำฤดูการผลิตปี 2564 ก่อนที่จะเปิดหีบในช่วงเดือนธันวาคม 2564 นั่นเองนะครับ และความไปถึงเดือนธันวาคมนะครับ ในรอบของเดือนธันวาคม 2564 นั้น ราคาน้ำตาลก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ 502 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ซึ่งแตะ 500 เหรียญเลยทีเดียวนะครับสำหรับในรอบเดือนธันวาคมเป็นรอบเดือนที่มีการเปิดหีบนั่นเองนะครับ ความไปถึงปี 2565 นะครับ ในรอบเดือนมีนาคมก็สำคัญอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นในช่วงปลายของหีบฤดูการผลิตปี 2564 แล้วนะครับ จะเป็นช่วงที่ปิดหีบนะครับ ก็น่ายินดีอีกอย่างยิ่งนะครับ ที่ราคาในรอบเดือนมีนาคม 2565 นั้น อยู่ที่ 511 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดี ส่วนในรอบเดือนพฤษภาคม 2565 อยู่ที่ 507 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ก็ถือว่าราคาน้ำตาลในตลาดซื้อขายล่วงหน้านั้นทำราคาได้ดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับบริษัทอ้อยและน้ำตาลไทยหรืออนท.ก็ทำการขายได้ในราคาที่ดีนะครับ จึงเป็นผลดีต่อพี่น้องชาวไร่อ้อย เป็นทิศทางที่ดีมีความหวังของพี่น้องชาวไร่อ้อยในปีฤดูการผลิตปี 2564/65 นะครับ เมื่อฝนตกลงมาก็บำรุงตออ้อยให้ดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับบำรุงตออ้อยบำรุงอ้อยให้ยืดป้องนะครับ จะได้มีผลกำไรมากยิ่งขึ้นกับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ